โอ้โหโดดโอ้โหโดด เรียบร้อยครับ ขี้โคลน สวยหนึ่งตัวนะครับผม ก็อ่าวนี้ได้ไป3ตัวแล้วนะครับผม ตัวที่3แล้ว นี่ครับก็ เปลี่ยนสีนะครับผม ลองเปลี่ยนสีเหยื่อก็กัด ทุกสีเลยนะครับนี่ครับตัวนี้ใช้ ยักษ์ยางแก้คันสีเขียวนะครับผมนี่ครับ ใช้ยักษ์ยางแก้คันสีเขียว เบ็ดเข้าไป2ขอเลยครับแบบนี้นะครับทะลุเลย ช่อนอ่าง โอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับผมยักษ์ยางแก้คันครับสีเขียวครับผมสุดยอดมากๆครับ